สวัสดีครับ มารายงานตัวตอนมื้อดึก <coughs> ตาหน่อยบ่ได้ถ่ายคลิปแม่แพรวามา ช่องน้องเนเน่มาหลายมื้อแล้ว ก็เลยฝากความคิดฮอดคิดถึง ย้านพี่น้องลืมครับผม มื้อนี้มาสวัสดีตอนดึกๆ ครับผม ภารกิจกะ <laughs> บ่ทันอาบน้ำนอนแล้วครับผม กินข้าวเรียบร้อยครับผม กะ เอ้า กะสิมากล่อมคุณแม่นอนนี่ล่ะ นอนซะล่ะหลับตา อ้ายสิกล่อม คันบ่นอนบ่ให้กินขี้ ฮะ กินบ่ขี้ <laughs> นอนซะล่ะหลับตา อ้ายสิกล่อม คันบ่นอนบ่ให้กินขี้ <laughs> มากล่อมแม่แพรวานอน แบบเล่นเกมอยู่ จักหน่อยยังสิหลับ อาบน้ำยัง อาบแล้วเหรอ ทำไมหัวไม่สระ กลางคืนเขาไม่สระหัวเหรอ นอนเล่นเกมเซ้ยพี่น้อง อิหยังจะยับมาพี่ มันสิตกเตียง ยับเข้ามา กากขึ้นหางมึง ความสบายของคุณนาย โอเคพี่น้อง มาสวัสดีตอนดึกๆ เนี่ย ขอขอบบุญขอบคุณที่กดติดตาม อย่าฟ้าวลืมกันเด้อครับ พี่น้อง สุผู้สุคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ